ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial จะมีรับฟาร์มแบบ Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูกบริการเร็ว แถมยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเอ่อพี่ได้พูดท้ายคลิปไว้ว่าจะเอ่อสอนเรื่องการลง raid แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่เอ่อไม่แน่ใจเรื่องการลง raid นะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ เพราะว่าเอ่อพี่ได้ลองไป เข้า raid ดูแล้ว ไม่ว่าจะ พูดยังไงดีก็คือ มันเหมือนมันจะนับสำหรับคนที่อยู่ในเซิร์ฟเรานะครับ ว่าใครปลดล็อกถึงด่านไหนนะครับ น่าจะเป็นเรื่องการปลดล็อกด่าน อันนี้พี่ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยว ยังไงถ้าพี่หาข้อมูลได้จริง ๆ แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองทดสอบด้วย ไอ ดี ลองพี่ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวพี่มาพูดใน อี พี หน้าอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ถ้า อี พี หน้ายังไม่พูดก็แสดงว่ายังไม่แน่ใจจริงๆนะครับโอเค พี่จะขอแนะนำในเรื่องที่พี่มั่นใจนะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการอัพเวลตัวละครนะครับ ตั้งแต่โลกแรก ๆ เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเน้นในช่วงนี้เพราะว่าอย่างที่พี่พูดในคลิปที่แล้วนะครับว่าตัวที่ craft เนี่ยมันน่าอัพเวลนะครับ ก็คือมันสามารถอัพเวลได้ถึงด่านหลังๆนะ เพราะว่า base damage ของตัว craft ด่านด่านแรกๆเนี่ยจะไล่เลี่ยกับตัว mythic ในด่านหลังๆนะครับเดี๋ยว นี่นะครับเนี่ยที่พี่เคยบอกไปนะ ตัว craft แรกๆนะครับ จะเหมือนแบบ mythic โลกหลังๆนะ อ่าเดี๋ยว พี่เคย craft ตัวไหนไปบ้างเนี่ยนี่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 อันนี้ก็คือเกินเกิน mythic โลกสุดท้ายไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องเงินที่ต้องใช้เนี่ยมันใช้น้อยกว่านะครับ ในการสุ่มนะ แล้วก็เอ่อ raid เรื่องการลง raid เนี่ยเรา เอ่อบางคนเนี่ยสามารถโซโล่ได้แต่บางคนก็โซโล่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ เรื่อง ดี พี เอส พี่ก็ไม่ได้มั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าตัวพี่มันไม่ได้มีตัวอะไรที่ไปพิสูจน์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย เดี๋ยวพี่จะหาข้อมูล raid มาให้อีกทีนึงนะครับโอเคเราจะพูดถึงเรื่องการอัพเลเวลนะครับ อัพเลเวลยังไงให้น่าน่าใช้นะครับ ก็คือแบบตัวไหนน่าใช้อัพเวลนะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยนะครับ เป็น mythic ในโลกแรก ๆ นะครับเดี๋ยวต้องเปิดอันนี้ นี่นะครับ mythic ในโลกแรก ๆ นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยเพนนี่นะครับเอ่อพี่จะแนะนำให้เรายัดเวลอ่ะประมาณถึงสักโลก My Hero อ่ะถ้าใครใช้ mythic ด่านแรกเนี่ยให้ให้เล่นจนกว่าจะถึง My Hero นะครับ แล้วก็ พอถึง My Hero เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปยัดเวลเยอะนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องการอัพเวลด้วยนะครับแนะนำให้ฟังให้จบนะเดี๋ยวพี่จะลองพี่จะย้อนไปดู ไม่ต้องย้อนก็ได้อะประมาณมาสุ่มตรงนี้ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอปิด auto sell แป๊บนึงนะครับ ชึบชึบชึบนี่นะครับ หลักการอัพเวลอันนี้ของพี่นะครับ ก็คือเวลาเราได้ตัวอะไรมาใช้แล้วนะครับ แนะนำให้เราดู base level มันนะครับ ก็คือ base level คืออะไร base level คือ เวลที่เราสามารถได้รับจากตู้นั้นๆนะครับ ก็คือพี่สุ่มจากตู้เนี้ย ตู้โตเกียวกูลนะเป็นตัวเวลเจ็ดสิบนะครับนี่พี่ก็จะอัพเวลเกินไปสักยี่สิบเลเวลนะครับแค่ยี่สิบเลเวลอ่ะตรงนี้ก็พี่ก็จะอัพไปประมาณสักเก้าสิบหรือเก้าสิบสามนะครับประมาณนี้นะครับพี่จะไม่ได้อัพเยอะไปกว่านี้นะครับ ไม่แนะนำให้เยอะเยอะอัพเยอะไปกว่านี้นะแต่ถ้าใครมี mythic โลกหลังประมาณสัก My Hero เนี่ย My Hero อ่าดันดันฮีโร่เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ประมาณหนึ่งอ่ายาวไกลไกลประมาณหนึ่งนะอ่าแล้วก็หลักการลง raid นะครับอันนี้คือแถมให้นิดนึงก็คือเรื่อง ดี พี เอส พี่ไม่แน่ใจหรอกแต่ว่าหลักการลง raid คือเราจำเป็นจะต้องมีตัวที่สามารถแบกใน raid ได้นะครับช่วยเคลียร์มอนช่วยตีบอสประมาณนี้นะครับก็คือตัวที่พี่จะแนะนำให้เอาไปเล่นเนี่ยแนะนำให้เรามาสุ่มหา mythic ในด่านหลังๆแล้วก็ไปเบรกไปแบกไปเบรกเลยนะไปแบกอ่าด่าน raid อ่ะด่าน raid ในโลกแรกๆนะครับก็คือถ้าใครถึงด่านประมาณที่พี่แนะนำไปเนี่ยก็คือไม่ Slayer ก็ด่านโตเกียวกูลนะครับพี่ก็แนะนำให้เรา ปั้นตัวหาตัวพวกนี้ไปเล่นนะครับอ่า Legend Shiny ก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่เก่งเท่าอ่า mythic นะครับนี่ตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็ตัว craft ที่น่าใช้เคยแนะนำไปแล้วนะครับแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าได้นะพี่ก็จะแนะนำเป็นพวกแบบตัวด่านแรกๆแต่ถ้าใครไม่มีตัวเล่นจริงๆก็คือตัว craft พวกนี้น่าใช้ทุกด่านนะครับตัว craft เนี่ยดีหมดนะครับดีหมดทุกด่านนะตั้งแต่ base damage สักเวลร้อยสิบขึ้นไปตั้งแต่ด่านแบบเอ่อน่าจะเป็น My Hero ไหมร้อยสิบนะครับนี่ก็จะเก่งเท่าตัวรับในด่านแรกแล้วนะครับด่านดาวนามิกนะครับตัวรับที่เป็นจามันบูอ่ะแต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้สุ่มนะครับไม่ได้ไปล่านะเพราะว่า เอ่อจะรีบเล่นรีบหาตัวเกาะแรกๆเอ้ยเกาะหลังๆก่อนนะครับเกาะล่าสุดเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับต่อมาในการในเรื่องวิธีอัพเวลนะครับอ่ะอัพเวลอย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับพี่จะอัพเวลประมาณ ยี่สิบเลเวลจากตู้ที่เราอยู่โลกล่าสุดนะครับอ่ะเผื่อใครสงสัยนะครับว่าอ่ะสมมติพี่ผมใช้ mythic เอ่อ mythic ผมเวลแค่ห้าสิบเอ่อมันสุ่มตู้นี้อัพเวลดีไหมดีนะครับพี่ว่าแนะนำนะครับพี่แนะนำเลยแล้วก็เรื่องวิธีอัพเวลเนี่ยถ้า เอ่อถ้ายังไม่เกินยี่สิบเวลที่เราจะอัพเนี่ยก็คือให้เราไม่ต้อง auto sell อะไรเลยนะครับแต่พอใครแบบถึงจุดทางตันแล้วอยากอัพเวลแบบสัก ขึ้นสักเก้าสิบง่ายๆเงี้ยก็ถ้าใครพอมีเงินเหลือก็แนะนำให้ปิดปิดเอเปิด auto sell common ไว้นะครับประมาณนี้นะครับเรื่องในการอัพเวลเดี๋ยวเอ่อเรื่องนี้พี่คงต้องพูดอีก อี พี หนึ่งนะครับเพราะว่าพอแนะนำไปถึงด่านหลังๆนะครับด่านแบบด่าน hunter แล้วเนี่ย ก็มันก็จะวิธีเล่นก็จะเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะแบบวิธีมันก็จะแตกต่างกันแตกต่างไปเรื่อยๆอ่ะพี่ติดอะไรพูดอะไรเนี่ย อ่ะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับพอเราอัพเลเวลตัวละครได้แล้วนะครับก็แนะนำให้ เอ่อก่อนอัพเลเวลตัวละครอ่ะพูดนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะยัดเลเวลแบบเนี้ยอ่ะสมมุติพี่จะยัดตัวนี้ใช่ไหมนี่นะครับกดยัดไปอย่างนี้ปุ๊บนี่นะครับเอ่อ เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยมันสามารถได้รับจากการเติม game pass ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือคูณสองก็คือคูณสองไปเลยนะอ่ะคูณสองก็คือแบบเอ่อถ้าฟิลฟิลอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยปกติพี่อาจจะได้แค่แบบเจ็ด เจ็ดร้อย T อย่างเงี้ยแต่อันนี้มันคือคูณสองเป็นไอ้นั่นเลยนะหนึ่งสี่ คิว ไปเลยนะครับอ่ะอันนี้คือเป็น game pass ที่สำคัญในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้อัพเวลเยอะๆเนี่ยก็อย่าอย่าลืมนะครับ Time Trial นะครับในด่านแรกนะ ก็คือการลงดันอ่ะลงดันนี่ก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ในเรื่องดันเนี่ยพี่ขอมาแนะนำเรื่องดันกับการอัพเวลอัพเลเวลแล้วกันนะครับว่าเอ่อน่าลงไหมเอ่อทำยังไงให้น่าลงเอ่อก็คือแบบเราไปผ่านเว็บไหนแล้วมันน่าลงนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ พี่จะบอกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีรางรางวัลความสำเร็จรางวัลวัน quest นะครับเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงรูปลูกศรขึ้นเนี่ยอัปเกรดตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีการเปิดดาวเพิ่มโดยการผ่านผ่านห้องในดันนะครับเขาจะเรียกเป็น room แต่พี่จะเรียกเป็น wave พี่ไม่รู้พี่ติดไปแล้วนะครับอ่ะพี่ในนี้พี่จะเรียกเป็น room แล้วกันเอ่ออย่างแรกนะครับ room แรกที่เราจะสามารถเปิดไข่เพิ่มเอ้ยเปิดตัวเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวก็คือเป็น room ที่ยี่สิบสี่นะครับถ้าใครไปถึงด่านโตเกียวกูลแล้วพี่ว่าน่าจะผ่าน room ที่ยี่สิบสี่ได้แล้วถ้าใครแบบไม่ฝืนเล่น แบบไม่ไปหาย้อนกลับไปหา mythic ก็น่าจะผ่านได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ room ที่สี่สิบแปดเนี่ยเอ่อพี่ว่ายังเห็นหลายๆคนยังไม่ผ่านนะเอ่อเห็นพี่เห็นมีคนอยู่ hunter ก็ยังไม่ผ่านนะครับนี่อ่ะตรงเนี้ยพอเราเอ่อลงดันไปแล้วนะครับ ลงดันไปแล้ว <laughs> ลงดันไปแล้วนะครับเอ่อหลังห้องยี่สิบสี่เนี่ยพอถึงห้องที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะมีขวด เอ็กซ์ พี drop นะครับ เอ็กซ์ พี ขวดสีเขียวๆอ่ะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับอ่ะพอสมมุติถ้าเราได้ขวด เอ็กซ์ พี มาแล้วเนี่ยพี่ก็แนะนำให้เราเอาตัวที่เราต้องการเนี่ยมายัดเวลต่อนะครับเอ่อมันคุ้มนะครับ คุ้มกว่าการที่เราไปยัดเวลทีละตัวนะครับ ก็คือสมมุติอ่าพี่จะให้ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักในการยัดเวลก็ให้เราฟิวอย่างเงี้ยตันไปเลยแล้วก็ไปยัดอีกทีหนึ่งอย่างนี้ไม่คุ้มนะครับ อันนี้ไม่คุ้มนะ ก็คือถ้าเราได้ตัวไหนที่เราต้องต้องการเอ่อที่เราสุ่มมาแล้วเพราะเพื่อที่จะยัดเวลนะครับอ่ะเพื่อที่จะยัดเวลก็คือให้เราเอาไปยัดเวลเลย ไม่ต้องมาแบบสะสมฟิวสะสมนี้นะครับอ่ะตรงนี้นะมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ามันจะเสียไปประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับ พี่ได้ลองลองให้ดูไปแล้วนะครับ ในคลิปคลิปไหนไม่รู้เนี่ยพี่จำไม่ได้นะครับ ต้องขอโทษด้วย <laughs> อันนี้พี่จำไม่ได้จริงๆนะครับอ่ะต่อมาพอใครลงดันอัพเวลได้นะครับทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับตัวละครที่เรามีก็คือสามตัวนะครับ ถ้าใครไม่ได้เติมอ่ะแต่ถ้าใครมีห้าตัวก็จะเล่นง่ายหน่อย เพราะว่ามันสามารถเออมันจะทำให้เราเล่นแบบผ่านดันง่ายขึ้น ลงลงดันง่ายขึ้น มาฟาร์มดังง่ายขึ้นนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมเรื่อง quest นะ quest สำคัญนะครับ quest ตรงเนี้ยให้เราทำให้ครบทุกอย่างนะครับอ่ะถ้าใครทำ quest จนถึงโลกล่าสุดนะครับ ตังตรงเนี้ยจะคูณเป็น สองจุดสอง นะครับนี่อันนี้ที่พี่คูณเป็น สี่จุดสอง เพราะว่าพี่มี game pass นี่นะครับนี่คูณเงินคูณสองนะอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรื่องการอัพเลเวลนะครับ ดูยังไงว่าตัวไหนน่าอัพเลเวลจนถึงด่านสุดท้ายนะครับ อย่างที่พี่แนะนำไปเลยนะครับ ก็คือเอ่อให้เรามาดูที่เจ้าตัว mythic พวกนี้นะครับ พี่แนะนำเป็นตัว damage สัก เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะครับเนี่ยตั้งแต่เอาไม้เนี่ยก็สามารถเล่นใช้ได้ยาวๆนะ แต่ว่าก็แนะนำให้ใช้สักสักเอ่อมากสุดก็ถึงด่าน เอส เอ โอ เนี่ยเจ้าเอาไม้นะครับ ตั้งแต่ด่านเอาไม้นะ แต่ถ้าใครได้รีวายเนี่ยก็ใช้ได้ถึงด่านสุดท้ายเลยนะครับแต่ก็พี่ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่า ถ้าเรามีตัวดีๆแล้วอ่ะสมมติเรามี mythic ครบเสียบสามตัวเสียบตัวสามตัวนะครับ ก็ให้เราเอาตัวตัวพวกเนี้ยไอตัวพวกเนี้ยตัวในตู้พวกเนี้ยสุ่มๆมายัดเวลนะครับ ยัดเวลให้เยอะๆนะ แล้วก็ไปฟาร์มเงินนะครับ พอฟาร์มเงินเสร็จแล้วก็ให้เอามาสุ่มยัดเวลเจ้าตัวที่เราต้องการต่อนะครับ ตัวที่พี่แนะนำไปอ่ะประมาณนี้อ่ะพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ก็ให้เราฟาร์มเงินไปแล้วก็ไปหาตัว craft ในโลกแรกๆนะ ตัว craft ที่พี่แนะนำนะครับ ก็คือด่านนี้เลยนะครับวิสาทาวนะครับนี่ด่านของโจโจ้นะครับ ตัวนี้นะใช้การันตีไม่กี่ไม่กี่ M นะครับ ไม่กี่สิบ M เองนะ การันตีโจโจ้เนี่ยประมาณ พี่ได้คิดไปในคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวพี่ขอไปดูใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะพี่จะขอคิดเป็นในราคาที่พี่สุ่มนะครับ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ใช่ไหม อ่านี่นี่นี่ใช่ไหมนี่หนึ่งพันแปดร้อย เจ็ดสิบเออแปดสิบเจ็ดอะไรละหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบนะครับ อย่างที่พี่เคยสอนไปเลยนะครับ ก็คือเอาห้าพัน คูณหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับ นี่เราก็จะได้ทั้งหมดเก้าล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับนี่แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่มี game pass วี ไอ พี นะครับ ก็จะเป็นประมาณสิบสองล้านสิบสองล้านห้าแสนนะครับ เนี่ยก็เนี่ยถ้าเราเราจำเป็นต้องเอาสามตัวนะครับ เพื่อมา craft ไอตัว craft ตัวนี้นะครับนี่ตัว craft ตัวนี้นะ สำหรับตัว craft ตัวนี้เนี่ยถ้า rate มันมาบ่อยนะครับ ก็ถ้าใครลงไหวก็พี่แนะนำให้เราลงยาวๆได้เลยนะครับอ่ะสามารถใช้แบบครบสามตัวเลยนะครับเอ่อเจ้าไอตัว craft ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้ยันโลกสุดท้ายเลยนะ ดีกว่า mythic โลกสุดท้ายอีกนะครับอ่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่อัพเลเวลง่ายไม่ยากมากนะครับอ่ะแล้วก็บวกกับว่ามันทำง่ายไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการอัพเวลเนี่ยเอ่อถ้าใครอยากดันให้ตันให้แบบตัวไหนแบบตัวไหนมันดีๆอ่ะแล้วเออพี่ผมใส่ฟรีแล้วก็อยากดันตัวเวลให้ทันนะครับเอ่อให้ตันสิอยากอยากดันตัวคาเวลเวลตัวคาให้ตันเออพี่พูดอะไรเนี่ยเริ่มบนแล้วก็คือจะเป็นเจ้าเดกุนะครับที่พี่แนะนำนะครับเป็นด่านตั้งแต่เดกุขึ้นไปนะครับ อ่ะเพื่อใครสงสัยนะครับว่าตัวที่พี่ไม่ได้แนะนำไปก็คือเป็นแบบ เจ้าเชนิสึหรือว่าเป็นแบบ Hunter Hunter เนี่ยก็คิรัวคิรัวสปีดเนี่ยหน้าหน้า craft ไหมก็คือหน้า craft นะครับยังน่าใช้เหมือนเดิมนะเพราะว่า base damage มันเท่าตัวรับนะครับนี่ เอ่อ base damage คิรัวนี่เท่าตัวรับด่านเหมือนจะด่าน My Hero หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะพี่ไม่ได้มีตัวรับด่าน My Hero นะ อ่ะแล้วก็ด่านด่านนี้ base damage ร้อยหกสิบนะครับเนี่ยอีอะไรโยริอิจิเนี่ย มันจะเท่าแบบตัว craft ด่านหลังเลยนะ ตัวหลังไอ้ด่านหลังนี่คือแบบ damage ห่างกันแค่สิบเองนะครับนี่ พี่ถึงแนะนำว่าให้เราเนี่ยเน้นไปที่ตัว craft นะครับ เพราะว่ามันเป็น patch ใหม่ที่ทำให้ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องการลง raid เนี่ยก็จะยากนะครับ แล้วก็เรื่องเอ่อเรื่องลง raid เนี่ยมันจะมีตั๋วแจกฟรีทุกๆวันนะครับ นี่ตรงนี้นะให้มากดกดไปที่กระเป๋าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเคลมตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ตั๋วฟรีเป็นตั๋วเงินนะครับ จะต้องใช้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือเวลาตรงนี้จะมีบอก อันนี้คือพี่รับไปประมาณตอน ยี่สิบสาม ชั่วโมงเอ่อตอนไม่ใช่ ยี่สิบสามสิพี่รับไปเพิ่ง สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ สอง ชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมงครึ่งถูกแล้วนะครับโทษทีนะครับเนี่ยพี่รับไปสามชั่วโมงครึ่งแล้วก็พี่จะเหลือเวลาใช้ตั๋วอีกประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครไม่ใช้ก็ลองไปลง raid เผื่อจะชนะนะครับ ลง raid แรกๆก็ได้นะครับ raid แรกๆก็จะไม่ยากมากนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องตั๋วทองจะสามารถจองได้อะตั๋วทองนี่จะมี สอง วิธีในการหานะครับ ก็คือใช้ Robux ซื้อกับการลงดันนะครับ หรือ Time Trial นั่นแหละนะครับ โอเค ในคลิปนี้พี่ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูต่อเหมือนเดิมนะครับ อยากดูต่อนะครับ เม้นไว้เลยนะครับ เพราะว่า พี่จะพยายามเผยเผยแพร่แชร์ความรู้ที่พี่เล่นมานะครับ คือพี่เป็นสายฟรีตั้งแต่แรก ๆนะครับ พี่มาเติมหลังๆตอนประมาณโตเกียวกูลมานะครับ ก็คือแบบพอ Demon Slayer อัพได้แป๊บหนึ่งพี่ก็อยากเติมนะ พี่ก็เลยเอ่อลองเติมไปดูนะครับ แล้วก็ซื้อแบบ luck เก้าเก้ามาขั้นหนึ่งอ่ะอย่างเดียวแล้วก็พวก spin กับ auto click แล้วก็แม่เหล็กนะครับ ตอนที่เติมนะอ่ะพอหลังๆมาเนี่ยมันเป็นแบบเพอเออเว้ยเกมน่าสนใจดี พี่ก็เลยอัพไอ้ยัดยัดเงินซื้อ game pass มาทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับเผื่อใครแบบโอ้พี่พี่เติมพี่เล่นง่ายกว่าผมไปแล้วพี่มาแนะนำอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าพี่ก็เป็นสายฟรีตั้งแต่แรกๆเหมือนพวกเรานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ